โอเค ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอ่ะอะอะไรอ่ะ เฮ้ย อันนี้ก็อยู่ในแมปซูโม่นะ เออ ผมเห็นนะ มันน่าสนุกดีเหมือนกันแบบนี้ อันนี้ Start Racing Challenge your first sumo อ๋อ Challenge ทดสอบครั้งแรกอ๋อเราต้องคลิก เออไอโครงกระดูก ออกไป ขอบคุณครับ อ่า แล้วเราก็ต้องมากิน ข้าวปั้น ตรงนี้ เพื่อ ไปแข่งสินะ เอาเฮ้ยดูดูตอนนี้ผม เริ่มมี อะไรอะไขมันที่หน้าอกเหรอ แล้วทำไมมันไม่ลงไปที่พุงวะน่ะ อ่า เราต้องมาฝั่งนี้ นี่คืออะไรอะเล่นขาเหรอ เราก็ต้องมา ออกกำลังกายต่อ เฮ้ยย่ะ เฮ้ยย่ะ โอเค พอผ่านมาช่วงหนึ่งแล้วก็ พอเหอะ โอเค เราต้องไปตรงนี้ อ๋อชนกำแพง ต้องไปอันเล็กสุด แย่งแย่งได้ไหมเพื่อน เฮ้ยเรา เราเล่นด้วยนะเพื่อนนะ อุ้ยแต่กี้ผมเห็นโครงกระดูกตัวเองหรือผมคิดไปเอง คิดไปเองแหละ เนาะ อะไรอะกิฟต์ของขวัญ ได้ห้าเปอร์เซ็นต์วิน Would you like to publish purchase อ๋อ ไม่ ยังไม่มีสัตว์เลย ซื้อทำไม Jump to release Jump to ออก โดดเพื่อออก ต่อไปก็ อ๋อ สุ่ม Buy a pet with your win ด้วย วินของคุณอุชิบะ โอ้โห กากสุดเลยเครียดจัง แต่อะไรน่ารักก็พอแล้ว อืมน้องชิบะ เราจะทำอะไรต่อ เราเราฟาร์มต้องฟาร์มต่อใช่ไหม เดี๋ยวเรา มีนี้ ประมาณนี้เราลองใส่แบบนี้ไหม มา คุณสู้ผมเหรอ ผมมีไขมันที่หน้าอกเชียวนะ นี่ไง คุณจะสู้ผมได้ไง ไขมันที่หน้าอกผมมันใหญ่มากๆ ใหญ่กว่าพุง มันหมายความว่ายังไง ไหนต่อไปก็อันนี้เนี่ย ร้อยยี่สิบ มา ซูโม่แว่น หรือจะสู้กับเรา เราคือ ไขมันไม่ลงพุง เราคือคนที่ไขมันไม่ยอมลงพุง นี่โอ้ย นี่ไขมันไม่ลงขา เครียดเลย โอ้ยเฮ้ย โอ้ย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  โอ้โห โอ้ย กระเด็นเลย โอ้ย เราก็สู้เขาไม่ไหวนะครับทุกคน สงสัยเราต้องเพิ่มพลังก่อน โดยการ อีท เอ้ย เพื่อน เพื่อนโครงกระดูกมานั่งกินด้วยกันมา เพื่อน เพื่อนหัวเหลือง เดี๋ยวเราก็นั่งกินตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเราต้องพัฒนาพลังของเราให้เยอะๆ แล้วก็ ต้องทำให้ทุกอย่างมัน balance กัน แต่ว่าผมอยากไปสุ่ม สัตว์เลี้ยงอ่ะ ผมสุ่มสัตว์เลี้ยงก่อนดีกว่า โอ้โห นี่พี่ใหญ่ ครบทุกส่วน ไขมันลงทุกส่วนเลย นี่เพจอินเด็ก เออสุ่ม สุ่มเอกก่อน ได้อะไรอ่ะ โอชิบะ อีกแล้ว แมวชิบะ ได้เยอะแล้ว โอ้ย โกฟิต เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ อ๋อ โกฟิต เก้าเปอร์เซ็นต์ ฮะ ต่อไป โกฟิต สองตัวแล้ว ดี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  ขอหนึ่งเปอร์เซ็นต์ได้ไหม โกฟิต อีกแล้ว เหนื่อยจังเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเราแพทตรงนี้ อีคิวเบส อ๋อใช้ตัวเดียว อัปเกรดได้ด้วย อัปเกรดได้ด้วย เดี๋ยวเรา สุ่มมาได้โกฟิตสักตัวหนึ่ง ไม่เอาชิบะได้ไหม อยากได้โกฟิต ปลาทอง อยากได้ปลาทอง โอ้ย บอกไม่อยากได้ มาจังเลย ชิบะ โอ้ย จะหมดแล้ว ชิบะ อย่า อย่าทำแบบนี้ โอ้ย ได้แมว โอ้โห ขาดตัวเดียวเนี่ย ไหนอัปเกรดชิบะสิ คูณสามอ่ะ นี่ก็คูณสามเหมือนกัน งั้นเราเอานี้ก่อนแล้วกัน ไปฟาร์มก่อน นี่คือ หอบอส เราต้องได้ หนึ่งหมื่นวิน เพื่อที่ปลดล็อกประตูใช่ไหม ไปครับ เฮ้ย คุณผู้หญิงขอกินด้วยนะ เราก็กิน แล้วก็ ไปเล่นกล้าม เพื่อที่ร่างกายจะได้แข็งแรง ไม่เป็นโครงกระดูกแบบนี้ กินไปเรื่อยๆ ผมว่าพอก่อนเดี๋ยวไป สองพันห้าร้อยละ เดี๋ยวทำอย่างอื่นดี สองพันห้าร้อยด้วย นี่คือ อ๋อทำได้เมื่อครบ พันสอง อันนี้เราก็ฟาร์มให้ถึงเบอร์สองแล้วก็ย้ายไปอันนี้ ใช่ไหม โอเค มาต่อยนี้ เฮ้ย ทำไมพี่แกตัวแปลกๆวะน่ะ ผมอยากเห็นหน้าพี่แกจังเลย หันมาหน่อยพี่ โอ้โห หล่อซะด้วย แต่ตัวอ้วนไปหน่อย อุ๊ยตอนนี้พลังของเราก็ สี่พันแล้วเนี่ย แป๊บเดียวเองอะ ไปห้าพันพอก่อน ทำอย่างอื่นบ้าง ตอนนี้รู้สึก ร่างกายแข็งแรงขึ้น มั้ง มั้งนะ <laughs> เอ้ย แล้วไอ้นั้นอยู่ไหนแล้วอะที่ที่เล่นกับขาเอานี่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  นี่สองหมื่นห้าหมื่นสองห้าพันสี่เราเล่นได้สามสิบ ฮยาฮยา โอเคพันสอง ย้ายที่ จะเล่นในครบห้าพันแล้วจะไปใส่พี่บิ๊กเบิ้มกันต่อ ซีพี่ว่าพี่บิ๊กเบิ้มเขาจะเอาเราลงก็เปล่า ตอนนี้เรามีหนึ่งหมื่นเลยนะ ช่วงนี้เกมมันกำลังคูณห้าเนี่ย รีบๆมาเล่นนะครับทุกคน เอ้ยตะกี้ได้อะไรอ่ะ ดูไม่ทัน โทษที โอเคมา ผมจะมาแก้ตัวคุณคุณแว่น เอ้าไม่ใช่คุณแว่นสิ ใส่คนนี้ ลืมลืมลืม โอ้โห เสียงสุดยอด มา จีบิ๊กเบิ้ม โดนผม โดนผมสวบ อืม เป็นไงล่ะ ตัวเล็กไม่เกี่ยวนะครับ ตัวเล็กแต่ก็ได้หมดนะ เออ นี่ คนต่อไปที่ผมจะต้องใส่ นักซูโม่ มาสเตอร์ซูโม่ เฮ้ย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  โอ้โห ไม่ไหวจริงๆอ่ะ ผมสู้เขาไม่ได้เลยอ่ะ สงสัยต้องไปพัฒนากล้ามเนื้อให้เหมือนคนคนนี้ เราต้องกินให้มากกว่าเดิม โดยการย้ายที่ไปสองพันห้า ตรงนี้พันสองนั่งได้ นี่เรากินอะไรเนี่ย ข้าวแกงกะหรี่ไก่กรอบปะเนี่ย ด้านหลังเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ข้าวปั้น เออ ข้าวปั้น ฝั่งนี้เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ แกงกะหรี่ไก่ ด้านหลังก็จะเป็น เป็นอะไรอะ ชื่ออะไรอะ เอาเป็นว่าช่างมันเถอะ ตอนนี้เราก็แค่ฟาร์ม ให้ เฮ้ย ร่างกายผมเริ่มอ้วน อ้วนแล้ว จังหวะนี้ร่างกายผมเริ่มอ้วนแล้วทุกคน โอเคหนึ่งหมื่นก่อนแล้วกัน ทำอย่างอื่นต่อ เอ้ยอย่า เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่า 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 ผมเป็นกระดูกตัวเองอะผมคิดเองเนี่ย อืมนี่ผมใส่อะไรอะผ้าอ้อมปะเนี่ย โตทำไมตัวผม เหลือขาอยู่แค่นี้เนี่ย สงสารจริงๆไอ้ย่า โอเคหมื่นหนึ่งให้มัน balance แล้วกลับไปใส่กับพี่อ้วนต่อ เราจะไม่ยอมแพ้เพียงแค่นี้แน่นอน เฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ยตะกี้อะไรอะ อ๋อมันขามันใหญ่ขึ้นแล้วผมเริ่มกลายเป็นคนปกติแล้ว จัดไปหมื่นหนึ่ง จะไปตีกับพี่อ้วนต่อ ต้องชนะพี่อ้วนให้ได้ เฮ้ยอย่าไป พี่อ้วน เจอกันหน่อย ครั้งก่อนเราอ่อนให้เฉยๆหรอก นี่ไงนี่ไงนี่ไง เป็นไงล่ะ พี่อ้วนโดนผมแล้วนี่คือ ซาการิ ที่พันรอบเอวเหรอ Walk out หนึ่งพันสองร้อยตาม อ๋อน่าจะเป็นนาทีนะ ไม่น่าจะใช้วิหรอก นี่อะไรอะ The Oyakata come every week to train your how to equip one more pet อ๋อ คืออะไรอ่ะมันจะมาทุกสัปดาห์ ไปเราฟาร์มต่อดีกว่า กินเข้าไป ร่างกายผมขาดขาดกล้ามแน่เลยผมต้องไปเล่นกล้ามให้มัน เยอะขึ้นรู้สึกตอนนี้อ้วนตุ๊บตับมาก เท่าไหร่หมื่นสอง อีกทีสองที ไอ้ย่าไอ้ย่าโอเคหมื่นสองละมา ต่อยเหล็กย่า กุย่า ทำไมแขนผมมีแค่นี้วะเนี่ยไม่สมประกอบแล้วทำตัวเราให้สมประกอบกันนะครับทุกคน แขนของเราต้องกลับมาเป็นเหมือนเดิมนี่ไง เรียบร้อยแขนของเรากลับมาเป็น แต่อันนี้คืออะไร ฮะ ขนรักแร้เหรอ เราเปลี่ยนผ้าอ้อมได้ไหมนะ แล้วผมผมต้องฟาร์ม ตัวนี้จนถึง หนึ่งหมื่นเพื่อปลดล็อก ผมขอเวลาสักครู่นะครับ สุดท้าย โคตรเหนื่อย ต้องนั่งคิด เรียบร้อย ครบแล้ว ขออนุญาตไปเลยนะครับ พี่แว่น พี่แว่นซูโม่ หีด่านใหม่ หุย ฮะ แต่ละตัว สองพัน ตัวไหนกากสุด ตัวนี้กากสุด ไหนลองซิผมจะสู้เขาได้เปล่า ตัวเล็กกว่าผมอะยังไงผมก็สู้ได้อยู่แล้วปะ นี่ไง บอกแล้ว กระเด็นเลย ต่อไปก็ ที่สองพัน พี่โครงกระดูก มีดีแค่ตัวสูงเท่านั้นแหละว่ะ อ้าว ชิบหาย โอ้ อะไรนี่ เราต้องมาฟาร์มอีกแล้วสินะ เอาเราฟาร์มตัวนี้ไม่ได้อะ ต้อง สามแมน ต้องกลับไปโลกเก่า พอต้องกลับไปโลกเก่า นี่อะไรอ่ะ เฮ้ย teleport โอ้ย เออ เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ โอ้โห ตัวอะไรวะเนี่ย โคตรน่ากลัว เราคงต้องฟาร์มให้ full ไปเลย เฮ้ย พี่จะบังผมทำไมพี่ โอ้โห ผมก็กลัวเป็นนะพี่ชาย Use win to train faster ใช้วินห้าเพื่อเพิ่มความเร็ว นี่ถ้าเปิดจะใช้ โอ้ ก็ดีนะ เราจะได้แบบฟาร์มกันยาวๆไปเลยนะ จนถึง สามหมื่นสองพัน ใช่ไหม เออ สามหมื่น อะไรอะ Max Level เรียบร้อย สามหมื่นละ นี่ ตึกอ้วนขึ้นเยอะเลย ต่อไปเราก็ต้องไป ออกกำลังกายใช่ไหม กินเยอะต้องออกกำลังกายเผาผลาญไง เผาผลาญแคลอรี่ ที่เกิน โอ้ย นี่เขาเล่นซูโม่ เปิดแฟลชด้วย เพื่อความเร็ว นี่ นี่ ไปหมื่น หมื่นสอง ปึ๊บ อึบ อึบ เฮีย เฮีย นี่คืออะไรอะ ทัก อ๋อ อีกนานอะ สองหมื่นห้า จะได้ไป โลกหนึ่ง อันนี้ วูดยูไลท์ คุณ ไม่ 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 ตัวเดียวก็เหลือแหละ เดี๋ยวเราว่าเราลืมไปสุ่ม เดี๋ยวค่อยไปสุ่มที่อีกโลกหนึ่งแล้วกัน น่าจะดีกว่า ถ้ามาสุ่มตรงนี้น่าจะ ไม่ทัน คนโลกที่อยู่ข้างหน้าก่อน เขาเจ็ดหมื่นอะเราเยอะกว่า เฮ้ยเราเยอะกว่าเขาเยอะนี่คืออะไร เอ เอฟ เค Zone เราไม่เข้านะเราไม่ เอ เอฟ เค ขี้เกียจ นี่แล้วก็มานี่ต่อ มาต่อยเฮียเฮีย นี่ต่อยเหล็ก มือผมแตกครับเหล็กไม่แตกเอาตรง เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮีย เราก็ต่อยเหล็กไปเออเออเหล็กหรือมือจะแตกก่อนกัน เออเออ ตอนนี้ตัวผมก็เริ่ม มีกล้ามแล้วเริ่มสู้คนอื่นได้แล้ว สามหมื่นสองแล้วไป ปึ๊บเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย โอเคแค่นี้พอละ เดี๋ยวเราต้องไปตรงนี้เอ้ยพี่ดำโอ้โหดำปีเลย เราก็ไปตรงนี้ โลกใหม่ ของเรา มาเรามาเจอกันใหม่ดีกว่าว่ะ พี่ตัวสูงสีเหลือง โอ้โห ขนาดนี้เลยก็สู้พี่แกไม่ไหวนะอ๋อดูนี่ได้รีคอมเมน แปดร้อยสิบสี่ ประมาณแปดแสนวะ ตรงค่าพลังประมาณแปดแสนน่ะ บ้าบอ เราต้องกินข้าวเยอะๆอุ้ย ขึ้นเยอะมากเลยอ่ะ เขาถ้วยหมดแล้วอ่ะ เราต้องไปตบตัวเล็กก่อน ไอ้จิ๋ว เพื่อนเราตีกับตัวใหญ่อ่ะ เพื่อนเราโคตรตึงเลย โดนกลิ้งเป็นลูกชิ้นเลย ไอ้จิ๋ว มองหน้าพี่เลยไหมน้องบิดไป นี่ เสียงแบบตอน มันแพ้นี่เครียดมากเลยนะ ร้องซะดังเลย เท่าไหร่ละ ฝั่งนี้สองแสนเจ็ด โอ้โหลดอย่างไวอ่ะ เราต้องไป สาต่อถ้าตอนนี้รู้สึกว่าอ้วนตุ๊บตับยังไงไม่รู้ เราต้องรักษาสมดุลในร่างกายนะครับ นี่แพมเพิร์สของเราเริ่มฉีกขาดแล้วทุกคน เราจะมองมุมบนนะครับเราจะไม่มองมุมล่างนะ เหมือนแพมเพิร์สผมจะเลอะขี้ยังไงไม่รู้ครับ โอเคแล้วก็ฟาร์มไป ด่านต่อไปต้องปลดล็อกใช้สามแสนถ้วย โอเค ผมก็ฟาร์มมาได้ ประมาณหนึ่งนะ เหนื่อยเหนื่อยมากๆการฟาร์ม ไหนเรามาลองแก้ตัวกับ คนนี้ พี่ขี้ก้างตัวสูง ต้องใช้พลังแปดแสน ไอ้นี่ล่ะ ล้านเก้า โอ้ ตาย แล้วมีสามล้านนะ อาจจะสู้คนนี้ได้แต่ ห้าล้าน น่าจะยังไม่ไหว มา ผมมาแก้ตัวครับ เร่ โดน นี่ไง ขี้ก้างก็คือขี้ก้างอะเนาะ สู้เราได้ไง นี่ โอ้ แขน เห็นแขนแล้วท้อเลย แขนเราใหญ่มาก โอ้ย ทำไมมันง่ายอย่างงี้ มา เจอหน่อย ไอ้ ไอ้ นี่ แล้วเราสู้ได้ไงประเด็นอะ ต่อไปก็ ยี่สิบสี่ล้านว่ะ ไม่ลองไม่รู้ โกคู โกคูละ โอเค รู้เรื่อง แค่ดูก็รู้ มีอะไรอีกไหม มีไอ้นี้ใช้สามแสนเพื่อปลดล็อก เดี๋ยวเราไปเปิดไอ้นี้ก่อน เอก โอ้ย เพื่อนกระเด็น เออ ที่ใช้สามหมื่น นี่ใช้สามพัน เอาสามพันพอ ช่วงนี้จน ได้สตาร์ฟิชปลาดาว ตัวต่อไป เฮ้ยเฮ้ยขึ้นฟ้า อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่า พุ่งขึ้นฟ้าอย่างนี้ โกดเพชร โกดเพชร โอ้ย สองเปอร์เซ็นต์น่ะ เฮ้ย มีเอฟเฟกต์อย่างนี้ให้ด้วย อันนี้คือพวก normal นะ ธรรมดา ทั่วไป แต่อันตะกี้คือแบบ ไงอะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ของแร ของหายาก Snake โง่ เรียก potion มา ไหน potion เอาไว้ทำอะไร ดูซิ potion เจ็ด ห้านาที ได้ห้านาที คูณสอง แมช walking walk out power อ๋อ ทำให้เราคูณสองนั่นเอง มีอะไรอีก ไอ้นี้ โค้ช ต้องไปหาโค้ดมาใส่กันนะทุกคน เดี๋ยวผมไปหาโค้ดมาแปะไว้ใต้คลิปก็ได้ เผื่อทุกคนอยากได้เนาะ ก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว นี่ก็พอร์ทัลปกติ แล้วก็จะมีนี่ ใช้สามแสน อันนี้คืออะไร เกตทัก อ๋อ เด็กเก่งใน อันนี้ได้ยัง ยังไม่ได้ วินสามสิบครั้ง มา เราขอวินอีกสามสิบครั้งให้มันครบๆไป ไหนดูซิว่ากางเกงในใหม่ของเราจะเป็นยังไง เราจะได้ไม่ต้องใส่ผ้าอ้อม มาเลย สู้ผมไม่ได้หรอก เราฝึกมาเป็นอย่างดี มันตัวเราไม่กลมเหมือนไข่ต้มแบบนี้หรอก เรียบร้อย ไหนไปดูสิ มีเคลม ได้แล้ว กางเกงในใหม่ ดับคอมมอน อุ้ย เราไม่เลอะขี้ทุกคน โอ้ ไหนลองสุ่ม อันนี้สามหมื่นไว้ก่อน เอาสุ่มอันนี้กัน ไหนดูสิ เผื่อจะได้อีกสักรอบ ไปสุ่มให้หมดสามหมื่นเลย ได้งู ได้ปลาดาว ยินหยาง ได้ยินหยาง เฮ้ย แล้ว เฮ้ย ยินหยางมาจากไหนอะ เดี๋ยวนะ ยินหยางมาจากไหนอะ เฮ้ย เอ้า ไม่ใช่มีแค่นี้หรอ อ๋อ ยินหยางอยู่นี้ แล้วก็มี สตาร์ฟิช ก็ว่าอยู่ เราไม่ได้ดูเอง อัปเกรด อัปเกรดได้ไหม ใช้หกอัน ใช้หกตัว อัปเกรดไม่ได้ แอะ มีงู นี่ สตาร์ฟิชปะ และไอ้นึ้นของเราหายไปไหน รุ่นเรามาผิดโลกปะเนี่ย ไอ้ที่เราเปิดตอนแรกหายไปไหนละ อันนี้ปะ ใช่ไหม ถูกไหม มันมีตัวนี้ มัน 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 ฮะ แล้วตอนแรกเราสุ่มได้ตัวอะไรนะ ตัวนี้ อีควิกเบส สี่จุดห้า ไป สุ่มไม่ได้งูอีกสักตัว สเน็ก ได้ยินอย่างมาสองตัว โอ้ my god เรือ สุ่มต่อ ปลาดาว อีกแล้ว รอบสุดท้าย สเน็ก งูอีกรอบหนึ่งวะ ได้อีกรอบ นี่รอบท้ายแล้ว ได้สเน็ก โอเค อ๋อ แปลงร่างงู เท่าไหร่ ห้าจุดสองห้า ค่อนข้างเยอะ นี่ปลาดาว อัพขึ้นมา ก็สู้งูไม่ได้ งูได้เยอะกว่า อ๋อ แม็กได้ อัพแค่ได้แค่ขั้นเดียวเนาะ แล้วก็เราได้โพชั่นมาตะกี้ใช่ไหม ตะบนก็ไม่น่ามีอะไรละ ตะบนแล้ว โอเค เอ้ย พี่ดำ พี่ดำไปไหนพี่ เอาดีพี่ดำ เอาไม่ใช่พี่ดำหรอก จะตบให้หายขาวเลย เฮ้ย ไม่ใช่ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนดีกว่าเนาะ ผม กดจนนิ้วหงึกนิ้วงอแล้ว ก็ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ